5 7 9เลย8ถัดไป
มีคนทยอยส่งมาเรื่อยเลยค่ะว่า เกิดการผิดพลาดขึ้นว่าเอ๊ะเราก็พยายามโทรติดต่อไปที่กกต.จังหวัดจนมี เจ้าหน้าที่คนหนึ่งท่านหนึ่งนะคะรับสายก็ประสานงานให้แล้วก็แจ้งว่าตอนนี้รับทราบแล้วที่ชลบุรี
ครับ
แก้ไขแล้วประมาณนั้นแต่หลังจากนั้นนะคะมันไม่ได้หยุดแค่ชลบุรีหน่วยนั้นหน่วยเดียว ก็จะมีคนทยอยแจ้งมาอยู่เรื่อยๆมีหลายหน่วย
เบื้องต้นก็มีจังหวัดอื่นอีกใช่ไหมฮะที่ได้รับแจ้งมา
มีค่ะก็ณเวลานั้นนะ 11 โมงกว่าก็ยังมีคนแจ้งมาว่าเนี่ยหนูเพิ่งมาลง
อืม
จะลงคะแนนให้แต่นี้ไม่เจอ
เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นนี่ไม่มีเรื่องของการกลั่นแกล้งแต่อย่างใดนะครับ เรายอมรับว่า เป็นการจัดชุดผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่า
ขอเรียนเชิญนะคะท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องของ
ท่านเดินทางมาที่กองอำนวยการก่อนได้นะคะแจ้งจังหวัด
การเผลอของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำให้ท่านนะคะว่า
การจัดชุดเลยผิดพลาด เป็นบางเขตนะครับ ไม่ได้
ท่านจะต้องเดินไปทางไหนนะคะ
พร้อมกันไม่ได้ทั่วทั้งประเทศนะครับ
ค่ะเชิญที่กองอำนวยการก่อนนะคะ
เป็นบางเขตที่จังหวัดชลบุรีนครปฐมระยองแล้วก็
แจ้งจังหวัดของท่าน
นครศรีอยุธยาตามที่เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับ
ในเมื่อทราบปั๊บเราก็จะส่งประสานไปเลย
แก้ไขทันทีครับผม
แก้ไขทันที
ครับ
ก่อนเปิดหีบเลือกตั้งหรือว่าหลังแล้วนะที่เราส่งไป
ทราบก่อนเปิดหีบแล้วครับ
อ๋อ